เพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคืออะไร คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หรือ คตง. เป็นคณะกรรมการที่ก่อตั้งขึ้นตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 1440 ซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนั่นเองค่ะ
แล้วคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินมีหน้าที่อะไร หน้าที่หลักของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อหลักๆ ได้ดังนี้ 1. จะมีหน้าที่รับผิดชอบงานธุรการของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน 2. จะมีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบการเงินแผ่นดิน เช่น ตรวจสอบการรับจ่าย การเก็บรักษา และการใช้จ่ายเงินและทรัพย์สินอื่นของหน่วยรับตรวจ
แล้วเพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าคุณสมบัติของคณะกรรมการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินต้องมีอะไรบ้าง คุณสมบัติของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ข้อแรก มีสัญชาติไทยโดยการเกิด ข้อ 2 อายุไม่ต่ำกว่า 45 ปีบริบูรณ์ ข้อ 3 เป็นหรือเคยเป็นข้าราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับ 10 หรือเทียบเท่า ซึ่งมีความชำนาญและประสบการณ์ด้านการตรวจเงินแผ่นดิน ข้อ 4 เป็นผู้มีความชำนาญและประสบการณ์ด้านการบัญชี การสอบบัญชี หรือการตรวจสอบภายใน ข้อ 5 เป็นผู้มีความชำนาญและประสบการณ์ด้านเศรษฐศาสตร์ การเงิน การคลัง หรือการบริหารธุรกิจ ข้อ 6 เป็นผู้มีความชำนาญและประสบการณ์ด้านวิศวกรรมศาสตร์ นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ หรือศาสตร์สาขาอื่น ซึ่งเป็นประโยชน์แก่งานการตรวจเงินแผ่นดิน ข้อ 7 ดำรงตำแหน่ง หรือเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับประธานกรรมการ กรรมการ กรรมการผู้จัดการ หรือตำแหน่งเทียบเท่าที่เรียกชื่ออย่างอื่นของธุรกิจ ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
แล้วข้อจำกัดของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินล่ะ มีไหม คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีข้อจำกัดการดำรงตำแหน่งอื่นที่มีลักษณะขัดแย้งกัน เช่น เป็นสส สว นักการเมือง หรือเป็นกรรมการในองค์กรอิสระอื่น ๆ และมีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดไว้ นอกจากนี้ยังอาจมีข้อจำกัดเชิงอำนาจหน้าที่ เช่น การดำเนินการตรวจสอบ และการบังคับใช้กฎหมาย อาจจะต้องอาศัยกระบวนการทางปกครอง หรือตามที่กฎหมายกำหนดไว้ และการใช้อำนาจการลงโทษได้อย่างจำกัด การลงโทษทางปกครองมี 3 กรณี คือ ภาคทัณฑ์ ตักเตือนโดยเปิดเผย และการปรับทางปกครอง ต้องทำตามกระบวนการการดำเนินการการตรวจสอบและการลงโทษ ต้องเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ เช่น การตรวจสอบการเงิน การตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ และการตรวจสอบการปฏิบัติตาม